เมื่อเวลา 21 นาฬิกาของวันที่ 2 กันยายน พ.ศ. 2563 พลตำรวจตรีอดุลศิริวงศ์ตันภาค สารวัตรสอบสวนสน.บางมด ได้รับแจ้งเหตุพบผู้เสียชีวิตภายในรถกระบะซอยพระราม 2 ซอยย่อย 33 แยก 7 แขวงบางมด เขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร ซึ่งเดินทางไปยังสถานที่เกิดเหตุพบรถกระบะฟอร์ดเรนเจอร์สีบรอนเทา บริเวณแคปพบผู้เสียชีวิตเป็นหญิงหนึ่งรายในสภาพนอนหงายกับเบาะ ใส่เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีเทา กางเกงวอร์มขายาวสีดำ ใส่แว่นตา มีคราบของเหลวออกจากปากและจมูก ริมฝีปากดำคล้ำ นามสมมุตินางเอ อายุ 33 ปี ภายในรถพบขวดน้ำอัดลมกินไปแล้ว เหลือก้นขวด ซึ่งเปิดลองดมดูปรากฏว่ามีกลิ่นผิดปกติไม่ใช่กลิ่นน้ำอัดลมทั่วไป นายบีอายุ 55 ปี ซึ่งเป็นรปภ.เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า ผู้เสียชีวิตเป็นคนนิสัยดี เจอเขาเมื่อวานตอนประมาณ 2 ทุ่ม เห็นเขาเดินไปเดินมาไม่รู้ว่าเดินไปไหน ผมเข้าเวรพอดี ก็มีคนบอกว่า พบผู้เสียชีวิตในรถ ผมก็เลยเดินไปดู เป็นคนนี้นี่เอง เขาพักอยู่ในอาคาร 1 ชั้น 4 นายซีอายุ 35 ปี ซึ่งเป็นสามีของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังว่า ผมทำงานตอนเย็นกลับมาก็ไม่เจอ โทรหาก็ไม่รับ ไม่รู้ไปไหน ถามลูกก็ไม่รู้ แต่น่าจะเกิดจากความเครียดเรื่องหนี้สิน เขาไม่เคยพูดกับผม ได้แต่เงียบ เคยได้ยินทางแม่เขาคุยกันว่าเป็นหนี้เกือบแสน อุปรักนิสัยผู้ตายเป็นคนเงียบ ผมเลยไม่รู้เรื่องนี้ ผมมีลูกด้วยกัน2 คน ผู้ชายคนหนึ่งและผู้หญิงคนหนึ่ง คนโตเป็นผู้หญิงป.5 คนเล็กเป็นผู้ชายป.1 มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนำส่งโรงพยาบาลศิริราช อย่างไรก็ตามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตในครั้งนี้ต่อไป โชติกาทีมข่าวฝั่งธนรายงาน